วันนี้ปู่นาคจะปล่อยแค่ชุดเดียว วันนี้ปล่อยแค่ชุดเดียว
ครับ
แต่ว่ายังบ่ทันบอก ไปยังก็สิบ่บอกพี่ผมก็จะหน่อยก่อน พ่อคนทุกช่องไปเนี่ยคันพ่อคนทุกช่องมาสิปล่อยก่อนได้เลยก่อนที่เลขประทัดห้ามมันตรงกับเลขประทัด นะ เอาเขียนไว้วันนี้ปู่นาคปล่อยแค่เลขชุดเดียว เหมือนเลข17ประกัน ปล่อยแค่เลขชุดเดียว รัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ปู่นาคปล่อยเลขล่าง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะมหาราชาพิสาภาเกเตปิตุเมอนุรักตุโรเกสุเขนะจา พายตัสมิงนาโคจะมหาราชาพิสาภาเกเตปิตุเมอนุรักตุโรเกสุเขนะจา อุบลสมิงกุเวโรจะมหาราชาพิสาภาเกเตปิตุเมอนุรักตุโรเกสุเขนะจา อิสานสมิงยะขานังจะมหาราชาพิสาภาเกเตปิตุเมอนุรักตุโรเกสุเขนะจา เมื่อข้าพเจ้าได้เชิญเทวดาประจำทั้งแปดทิศมาสถิตสถาพรแล้วลำดับต่อไปข้าพุทธเจ้าจะเชิญพระมหาราชทั้งสี่ทิศให้มาสถิตสถาพรอำนวยชัยให้แก่การมงคลในครั้งนี้ปุริมันจาทิสังราชาทัตตรโถปาสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายาสิโสปุตตาปีตัสสภาโวอินทนามามาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยาสิโนโมทัมมานาอัตถังสุ ท้าวทัตตรโถ วันนี้ปู่นาคจะปล่อยแค่ชุดเดียว วันนี้ปล่อยแค่ชุดเดียว
ครับ
แต่ว่ายังบ่ทันบอก ไปยังก็สิบ่บอกพี่ผมก็จะหน่อยก่อน พ่อคนทุกช่องไปเนี่ยคันพ่อคนทุกช่องมาสิปล่อยก่อนได้เลยก่อนที่เลขประทัดห้ามมันตรงกับเลขประทัด
ครับ
นะ
พร้อมแล้วครับ
เอาเขียนไว้วันนี้ปู่นาคปล่อยแค่เลขชุดเดียว เหมือนเลข17ประกัน ปล่อยแค่เลขชุดเดียว รัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ปู่นาคปล่อยเลขล่าง เน้นล่าง 14 ปล่อยซ้ำนี้ไม่ปล่อยอีก นอกจากนั้นเพิ่งหางประทัดเอา มีตาราง บนบ่มีพอผู้นาคบนเน้นบน เน้นล่าง14คันที่ออกบนนั้นก็จะตั้งเอาตะเวนเล่นเม็ดเดียวซ้ำนี่ละ
เขียนให้ปูนี่
แล้วก็
ถือกระถือก็ถือกระถือ
รอลุ้นหางประทัดด้วยเนาะค่ะ
รอลุ้นหางประทัดพี่น้องอันนี้เบิ่งหางประทัดได้บ่เกี่ยวกับเลขผู้นาค
ค่ะ
ครับอันนี้เกี่ยวกับหางประทัดพี่น้องที่ไปพิจารณาเอาได้นะครับ14นะพี่น้องเด้อ14
เขียนให้ปูนะกระดาษแผ่นใหญ่ๆ
14วันเมื่อกี้นี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่17ไม่ทันพี่น้อง หาซื้อ10เคยพอเก็บประทัดพี่น้องไปอุบลไปจังหวัดน่านม ก็ได้634ก็ได้เป็นซื้อลอตเตอรี่ออกได้เลขท้าย3ตัวพี่น้อง วันนี้14 14มีอยู่ไหนผู้นาคเหมาหมดเมื่อกี้เหมาน้องแพนแล้ว เหมาน้องแพนไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
กลับบ่ปูกลับบ่
มันบ่เคยกลับ
บ่เคยกลับ
บ่เคยกลับ ตับแตกกระซ้างมันดอกผู้นาคนะ คนตับเดียว คนตับเดียวคนตับเดียวบ่มักหลาย
เน้นเลย FC โอ้วันนี้บ้าผ้าไปโกฟังบ่ครับ
ว่าดึงขาเต้าไว้กระยาบอยี่เลย คักหลายคนนี้เนาะเอามาพี่น้องตีฆ้องกองระฆังให้ดังๆและจุดประทัดพร้อมกันพี่น้องเอามาแม่สูตีภาพก่อนไปใช้ ไปใช้มาในสมุติภาพไป วันที่15บ่ไปเลยบ่ไป พอเห็นช่องยูทูบหลายนะ
ที่แรกปูว่าจะปล่อยวันที่15
ว่าสิไปที่15เดียว ตีฆ้องกองระฆังผู้ใดใกล้กองเพชรก็ตีกองเพชรให้ได้เด้อผู้ใดใกล้ระฆังก็ลั่นระฆังไปเรื่อยๆมือประทัดมือแตร เอามาไม่ทำไมวะนะ ผู้ใดมีข้องกตีข้องให้แน่ตีระฆังเอา
14 ล่างเม็ดเดียวปู่นาคมหาลาภ
เอาเป่าเบิ่งดู
ได้เลย เน้น นาคมหาลาภฟันล่างเม็ดเดียว14
โอ้ นโมพิกวาธิปติข้าแต่พระศรีกรีพุทธพิสุทธิส่วนพระที่อุตรุทีปีที่เมสุวรรณสุรศักดิ์พระบรมฤทธิ์ดำรงศักดิ์และอัครของพระมหาพัทลุงเทวเทวะ ดูแลรักษาสัพพราพิธีในโลกนี้ในการบัดนี้ข้าพระเจ้าจะกระทำพิธีกรรมบูชายาคะพิธีประเพณีบันไสจารีตโบราณขอเดชะมหาพิหารสุภาพธรรมสถิติกิจกรรมพิธีบวงสรวงในวันนี้ด้วยอิสรภาพชัยยะชัยยะขอพรพระบรมสวนมเหสวนสวีสีลมพระเทวาชัยยะชัยขอพรท้าวจตุรงเทวราชโลปลาสิทธิชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้เดียวนี้สถิตสถานทั่วบังคับสัพพะโลกจักรวาลภูมิภาคขันสมุขโลก
อวยอวยอวย พี่น้อง
เทวดาวลีสิขอใช้บูรพา
ขอมูบาเนี่ย ประทัดให้มา
พิเทวา
เออแก้วก็ออก
เทวสมบัติสวสิริมงคลเทวาองค์เทวาให้รักษาเจ้าภาพต่างๆในวันนี้ให้อยู่เกษมสำราญทุกอริยบททุกเมื่อเถิดสาธุสาธุสาธุ ชัยโย เฮ้ยรวย เอามาเบิ่งมาดูว่าเนี่ย
หางประทัดหางประทัด
รุ่นหางประทัดหัวหน้าเบิ่งกล้องไปนะ
ไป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 ชัวร์เลย
เอาหางประทัดนะพี่น้องเด้อใกล้เคียงกับเลขปูนาควะ
15 15628เอา
5
โอ้ยเลขรถน้อยอีกแล้วนี่รถนี่นะปี628นี่826นี่ว่าหามันออกเลขรถใหญ่มันจะออกรถน้อยผู้ใดอย่าลืมนะครับเลข15ใกล้เคียงกับเลขปูนาคเลข14
งามงามงาม
15อุ้ยปู14นะคะ
แล้วแต่ แล้วแต่พี่น้อง แต่แค่15กับ628นะพี่น้องเด้อเอาหัวหน้าเพิ่งกล้องไปนะเห็นบ่นี่ เบิ่งแต่กล้องผู้อื่นหลายเจ้าของไปเห็นได้จังไหน15กับ628นะพี่น้องนะเอาเห็นชัดไปแล้วเนาะเอามอบให้พี่น้องทุกท่านครับผม15กับ628นะพี่น้องนะเอาต่อไปดูนักร้องดูนางรำ เอาไปหัวหน้า
เดี๋ยวขอทายนะจ้ะ
เอามาพี่น้องมาบัดนี้
628
ไอ้สีล่ำเปิดเขาเรียกน้องแพนหรือเปล่า
15 628
หรือว่าครูหมวย
แยกมาทางนี้นะมาเด้อพ่อผู้ พี่น้องแคปหน้าจอทันทีเลยนะครับ หางประทัดดงบ่อนะครับ งานบวงสรวงที่วัดดงบ่อศิลานะครับ15กับ628เน้นๆ
เห็นเบิดทุกคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับ
ไม่ใช่ ให้หยุดงาน
ครับ
โอ้ยมีรอยลานอยู่คือกันเจ้าเลยเนาะ
งวดที่ผ่านมาน้องเป็นเกียรติ